พ.ศ. 2544 หญิงม่ายวัย 58 ปี ถูกเจ้าหน้าที่ประกันและเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าวางยาฆ่าสามีเอาเงินประกัน ปลอมแปลงลายเซ็นทำสัญญาประกันชีวิตกว่า 18 ฉบับ นำสู่การจับกุมนักบุญในคราบนักฆ่า เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2544 ณ วัดแห่งหนึ่ง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหน วัดเป็นที่พึ่งสุดท้ายสำหรับหญิงม่ายวัย 58 ปี เธอสลัดความทุกข์หันมานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม บ่อยครั้งสนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาส ถึงการสูญเสียสามีคนที่สองด้วยอุบัติเหตุ โชคดีที่เขาทิ้งเงินประกันก้อนโตให้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายสบาย สาวม่ายวัย 58 ปี ตัวคนเดียวเดินทางไปไหนมาไหนลำบาก เธอจึงเรียนถามท่านเจ้าอาวาสให้ช่วยหาคนขับรถให้ และนายรุนครัวกลางวัย 31 ปี อดีตสมภารบวชมาหลายปี ก่อนสึกออกไปทำงานรับจ้างขับรถ ท่านเจ้าอาวาสจึงแนะนำให้เข้ามารับหน้าที่นี้ในที่สุด หลังจากนั้นจากนายจ้างลูกจ้างก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ จนทั้งคู่ตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน แม้ญาติของฝ่ายชายสงสัยถึงความสัมพันธ์เนื่องจากผู้หญิงอายุมากกว่าฝ่ายชายถึง 27 ปี แต่ในเมื่อเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ความรักที่อายุไม่อาจขวางกั้น เลยตกลงย้ายเข้าไปอยู่ชายคาเดียวกัน และถือว่าเป็นสามีคนที่3ของฝ่ายหญิงในทันที เมื่อทั้งคู่ตัดสินใจร่วมชายคาเดียวกัน ทุกเช้าเธอชงกาแฟหอมกรุ่นให้สามีดื่มเป็นปกติ แต่หารู้ไม่ว่าความตายกำลังคลืบคลานเข้าหาชายหนุ่มอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว หลายครั้งที่พี่ชายของฝ่ายชายสังเกตถึงความผิดปกติของน้อง หลังจากย้ายเข้าไปอยู่กับสาวใหญ่มักมีอาการเบลอ ผิวพรรณใบหน้าไม่ผ่องใส แล้วเหตุร้ายที่หลายคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นายรุนขับรถประสบอุบัติเหตุจนต้องนำตัวส่ง ICU ในโรงพยาบาลตัวเมืองโคราช โดยช่วงแรกพี่น้องมาเฝ้าไข้จนอาการดีขึ้น ท่ามกลางความสงสัยเพราะชายหนุ่มมีร่างกายที่แข็งแรง เมื่อย้ายเข้าไปอยู่กับสาวใหญ่กลับมีอาการผิดปกติไม่น่าเชื่อ แต่คำถามเหล่านั้นกลับต้องเก็บงำไว้ หลังอาการบาดเจ็บทุเลาลง นายรุนตัดสินใจไปรักษาตัวที่บ้านภรรยา แม้พี่น้องปารภห้ามปรามเพียงใด ให้กลับมาพักรักษาตัวให้หายดีที่บ้านก่อน แต่ความเชื่อใจและความรักกำลังกลายเป็นเส้นทางมรณะอย่างที่ใครไม่คาดคิด รุ่งเช้าแก้วกาแฟถูกวางไว้ตรงหน้าอีกครั้ง ใครเตือนว่าเธอเป็นสาวแก่สำหรับเขา ความรักและการดูแลกันในยามเจ็บป่วยนั้น ก็เป็นเหมือนยาชั้นดีในการรักษา หลังหมอให้ออกจากโรงพยาบาลเพราะอาการดีขึ้นมาก แต่ในเช้านั้นเองแก้วกาแฟที่เขาเคยดื่ม กลับกลายเป็นการริมรสครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นใจปริศนา การตายที่ไม่ทราบสาเหตุนำสู่การชันสูตรพบว่า นายรุนมีอาการกระทบกระเทือนหนักจากอุบัติเหตุทำให้สมองขาดออกซิเจนชักเกร็งจนเสียชีวิต แต่แล้วเมื่อจัดงานศพภรรยาก็บอกกับญาติฝ่ายชายว่า เธอได้จดทะเบียนสมรส และก่อนตายฝ่ายชายได้ทำประกันไว้ การทำประกันชีวิตและการจดทะเบียนสมรสกลายเป็นข้อต่อรองที่เริ่มทำให้เธอระหองระแหงกับญาติฝ่ายชาย เมื่อเริ่มหนักเข้า เธอขู่ว่าหากมีใครไปแจ้งความจะไม่ได้เงินประกันจากคนตายเลยสักบาท ญาติเลยปิดปากเงียบ แต่จู่ๆกองปราบปรามก็บุกค้นบ้านสาวใหญ่ในจังหวัดสระบุรี จนพบต้นเหตุการณ์ตาย ตำรวจพบยากล่อมประสาทหลายขนาดในบ้านของเธอ ใช้ผสมกับกาแฟให้สามีดื่มทุกเช้า นี่จึงเป็นสาเหตุให้นายรุนสลึมสลือก่อนประสบอุบัติเหตุ แต่ความผิดปกติเกิดจากเธอได้ปลอมแปลงลายเซ็นคนตายในสัญญาประกัน 18 บริษัท รวมเป็นเงินราว 40 ล้านบาท ซึ่งบริษัทประกันเริ่มจับความผิดสังเกตได้ตั้งแต่การตายของสามีคนที่2ที่ได้รับเงินประกันไปแล้วกว่า 10 ล้านบาท หลังจากการจับกุมศาลพิพากษาเมื่อปี พ.ศ. 2551 ตัดสินให้จำคุกทั้งหมด 20 ปีฐานปลอมแปลงลายเซ็นในกรมธรรม์ประกันชีวิต แต่ยกฟ้องในคดีฆ่า เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานชี้ชัดเจน ท้ายที่สุดนี้ทางช่องเราขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตและผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทางช่องไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใด เพียงแค่นำเสนอเพื่อเป็นวิทยาทานและการมีสติในการใช้ชีวิตของปุถุชนคนรุ่นหลัง ขอแสดงความนับถือ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์